สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมนำหุ่นพลาสติกประกบดราก้อนบอลมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ผมจะมารื้อฟื้นความทรงจำเพื่อนๆเองสำหรับเจ้าหุ่นดราก้อนบอลพลาสติกประกบเนี่ยรุ่นนี้เลยนะครับแถมมาจากขนมเวเฟอร์แลมโบ้ของบริษัทเอเชียจัมโบ้มี2แบบนะครับอันนี้คือผลิตมาครั้งแรกเมื่อปี 2532 และได้ผลิตขึ้นมาอีกครั้งในปีรุ่นนี้นะครับในปี 2533 คงจะงงกันแล้วใช่ไหมครับว่าเอ๊ะอ้าวผลิตมา2รอบเลยเหรอแต่ละรอบเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงมารับชมกันเลยครับสำหรับรุ่นแรกนะครับที่ออกมาเนี่ยนี่หน้ากล่องจะเป็นรูปโงกุลขี่เมฆสีทองแบบนี้เลยข้างบนกล่องเนี่ยก็จะเขียนว่าแถมหุ่นดราก้อนบอลมี3ตัวในกล่องพร้อมสติกเกอร์ภาพประกอบในเรื่องมากมายข้างหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับจะมีทั้งหมด4ชุดตามนี้เลยนะครับนี่ครับข้างกล่องก็ระบุไว้เลยนะครับว่าราคากล่องละ10 บาท นี่นะครับ Rambo Wafer ก็จะเป็นอย่างนี้นี่สำหรับห่อของมันเป็นแบบนี้ นี่ครับห่อเวเฟอร์นี่รุ่นแรกเนี่ยจะระบุไว้เลยนะครับว่ามี4ชุดชุดที่1นี่นะครับชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ระบุไว้ให้เราเห็นเลยนะครับว่าซื้อกล่องนี้ไปเนี่ยเราจะได้ชุดไหนไม่ต้องไปสุ่มเรามาดูของแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่นอกจากหุ่นพลาสติกประกบพวกนี้รุ่นแรกเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์อย่างนี้แถมมาด้วยอันนี้เป็นแผ่นแบบเป็นสติกเกอร์นะครับนี่ข้างหลังก็จะมีคำบรรยายเขียนไว้ด้วยนะเตะท่อนไม้ใหญ่จนแตกเป็นเสี่ยงๆเขียนไว้ตรงเลยนี่ตรงกับรูปเลยตอนนั้นที่โงกุลตอนเด็กนะครับเตะท่อนไม้เป็นเสี่ยงๆอย่างนี้เรามาดูอีกสักอันนึงอ่ะอันนี้เป็นเบอร์8ต่อจากภาพที่เตะเมื่อกี้เลยนะฮะเป็นภาพต่อกันเลยตอนไม้ตกลงมาแล้วคำอธิบายภาพพอหงอคงตีลังกาลงสู่พื้นไม้ก็ได้ล่วงพลูสู่พื้น <laughs> เขียนไว้แบบตรงๆอย่างนี้เลยส่วนรูปนี้เป็นดาบนี่ฮะก็มีคำบรรยายว่าโครมชายชราล่วงลงสู่พื้นอันนี้เป็นเบอร์19ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้สติกเกอร์ที่เขาแถมมาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบนะเพราะเขาก็ไม่ได้ระบุเอาไว้เอาเป็นว่าถ้าใครมีก็เอามาให้ผมดูได้นะครับหรือถ้าอยากจะขายก็บอกได้เลยยินดีรับซื้อนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีทั้งหมดกี่ใบถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับมาที่หุ่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมให้ดูของชุดที่1ก่อนชุดที่1เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นนี่เป็นอูลอนเป็นปูอันนะแล้วก็จะมีรถอะไรนี่รถแบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับอันคัดเนี่ยจะเห็นจะมีอูลอนแล้วก็มีรถแล้วก็มีตัวปูอันนี่ครับประกอบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่อูลอนปูอันนี่ อันนี้ข้างหลังนี่ก็จะมีหางด้วยนะรถบินนะฮะนี่จำไม่ได้ว่าเรียกอะไรมันก็เรียกว่ารถบินแล้วกันนะครับนี่ตอนนั้นเจอบูม่าใหม่ๆนะไปกับพวกบูรอนโงกุลข้างใต้ก็จะมีล้อแบบนี้ด้วยนี่สภาพผ่านศึกมาพอสมควรนะครับ <laughs> ต่อมาเลยนะครับชุดที่2ชุดที่2ก็จะเป็นลันจินะฮะลันจิกับสกูตเตอร์ของเขานี่มาดูกันครับตัวลันจินะฮะที่ยังไม่ได้ประกอบนี่มีล้อรถอยู่ด้วยนี่ก็จะเป็นรถสกูตเตอร์นี่มีปืนนะฮะมีกระเป๋าติดข้างๆมีขาตั้งก็มีปืนยาวด้วยนี่ปืนสั้นนะฮะตอนนั้นลันจินะครับมี2ร่างนะครับร่างน่ารักกับร่างโหดรถประกอบมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่ จะมีปืนมีกระเป๋าติดไว้อย่างนี้เลยนี่ตอนนั้นถ้าใคร ดูดราก้อนบอลภาคเด็กก็จำได้นะครับว่าลันจิพอเวลาจามแล้วก็จะแปลงร่างนะครับจากสาวน่ารักกลายเป็นสาวโหดนี่ครับลันจิ ต่อกันที่ชุดที่3เลยนะครับชุดที่3ก็จะเป็นนี่ครับเป็นคูริลินโคศกที่ลานเวทีประลองยุทธนะครับแล้วก็เจ้าแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียนี่ตอนยังไม่ได้ประกอบแล้วก็คูริลินแล้วก็น้าโคศกพอประกอบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่คูริลินตอนนั้นก็ตอนนี้เป็นชุดแรกนะครับยังไม่ได้เป็นชุดสำนักเต่านะฮะชุดที่คูริลินออกมาตอนแรกเลยนะโคศกนี่ แบคทีเรียนี่ ชุดสุดท้ายก็จะเป็นโงกุลตอนเด็กนะครับแล้วก็นะโม แล้วก็เจ้าหน้าที่ในศึกชิงเจ้ายุทธภพหน้าเป็นแบบเป็นหมานะฮะมาดูกันครับนี่ก็คือแบบอย่างที่เป็นอันคัดอยู่นี่ทั้ง3ตัวเลยอันนี้เป็นด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังพอเรามาประกบกันปุ๊บนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชั่น2นะครับกล่องเวอร์ชั่น2ที่ออกมาในปี 2533 อันนี้เป็นรุ่นที่ผมเก็บเป็นซีลเดิมเลยนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะมันมีฝุ่นมีอะไรเกาะอยู่เพราะมันเป็นซีลเดิมเลยผมก็ไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่เสียดายเก็บมันไว้ทั้งอย่างนี้ดีกว่าอันนี้หน้าปกกล่องนะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่เป็นรูปทาเลสนะฮะนี่ทาเลสที่เป็นชาวไซย่ามานะครับที่หน้าเหมือนโงกุลเลยนะฮะที่กินผลไม้ปีศาจแล้วมีพลังเพิ่มมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็เป็นรูปพวกโงกุลนะเตรียมจะไปต่อสู้กับทาเลสตอนนั้นราคา10 บาทเหมือนกันรุ่นนี้จะมีตุ่นพลาสติกประกบแถมมาเหมือนกันนะครับ1ชุดแต่ที่พิเศษของรุ่นนี้คือเขาจะมีตุ๊กตุ่นแถมมาด้วยนี่สังเกตดูเพื่อนๆอาจจะแบบเอ้ยทำไมเหมือนของยูโรเลยข้างกลางกล่องเนี่ยจะมีรูปตัวละครทั้งหมด8ตัว นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตุ่นเนี่ยจะตรงตามนี้เลยหรือเปล่านะด้านนี้จะมีโงกุลตอนโตนะแล้วก็มีโงฮังตอนใส่ชุดปีศาจพิโกโลแล้วก็โงฮังใส่ชุดฝึกซ้อมแล้วก็โงฮังตอนที่ปรากฏตัวครั้งแรกนะใส่ชุดจีนส่วนด้านนี้ก็จะเป็นจอมาปีศาจพิโกโลแล้วก็มีคูริลินก็มีหยำฉาแล้วก็เทนชินฮังอันนี้ตรงกับตุ๊กตุ่นที่ยูโรทำออกมาด้วยนะฝั่งนี้นะอันนี้มีตรงแค่โงกุลตอนโตกับโงฮังที่ใส่ชุดจีนของแถมพิเศษนะครับของรุ่น 2533 นี่ก็คือนี่เลยครับตุ่นยางแบบนี้เลยนะครับแต่ละคนคงจะแบบว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนยูโรจังวะจริงๆแล้วมันเป็นพิมพ์เดียวกับที่ยูโรทำออกมาเลยนะครับที่แตกต่างคือสีมันจะเป็นสีสะท้อนแสงแบบนี้เหมือนกับของซามูไรทูเปอร์ที่ผมรีวิวไปคราวที่แล้วนะครับเอเชียจัมโบ้เขาจะชอบทำเป็นสีแป๊ดๆอย่างนี้ออกมาอ่ะลองเทียบกันกับของยูโรอันนี้คือของยูโรนะครับจะเป็นด้านๆอย่างนี้เลยหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยอันนี้เป็นตุ่นยูโรตุ่นยูโรแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นตุ่นของเอเชียจัมโบ้นะครับนี่สีแป๊ดๆอย่างนี้ถ้ายูโรจะต้องสีด้านๆอย่างนี้นะครับผมกล่องหนึ่งเขาน่าจะแถมมาตัวหนึ่งหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้กันไปไม่น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะเอาอะไรเด็ดๆมาให้ชมกันอีกยังไงรอติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ